One Law Talk ครั้งนี้ยังเป็นบทความต่อเนื่องที่เกี่ยวข้องกับบริษัทซื้อหุ้นตัวเองคืน เป็นเรื่องของบริษัทมหาชนยังอยู่ในหัวข้อที่เป็น หมวด Director Need to Know กรรมการควรรู้เรื่องอะไรบ้างโดยเฉพาะกรรมการบริษัทมหาชน เป็นบทความต่อเนื่องที่เขียนให้กับสถาบันกรรมการไทย IOD กรรมการ ทุกท่านที่เวลาจะรับตำแหน่งเป็นกรรมการสำหรับบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ จำเป็นจะต้องผ่านหลักสูตรการอบรม ของ IOD นะบางหลักสูตรมีทดสอบ บางหลักสูตรไม่มีทดสอบนะครับ โดยพื้นฐานต้องมาผ่านอยู่แล้วนะครับ ก็คือทุกประเทศมี สถาบันกรรมการ หมดฮ่องกงก็มีสิงคโปร์ก็มี ออสเตรเลียก็มีของไทยก็มีนะครับ ของไทยก็จะมีอยู่ที่วิทยาลัยตลาดทุนตรงนอร์ทปาร์คนะครับ ตรงวตทนะฮะ บทความนี้วลทก็จะมาวิเคราะห์ให้ฟัง เรื่องของบริษัทซื้อหุ้นตัวเองที่เรียกว่า Treasury Stock เป็นตอนที่ 3 ซึ่งเป็นตอนจบ ตอนที่ 1 กรรมการควรจะตั้งคำถามอย่างไร ตั้งคำถามอะไร ตอนที่ 2 ก็เป็นเรื่องที่มาที่ไปนะตอนที่ 3 นี่เป็นตอนจบก็จะพูดเรื่องของบัญชี เรื่องของภาษี มาตรฐานบัญชีหุ้นทุนที่ซื้อคืนเป็นอย่างไร ต้องอธิบายกันก่อนว่าที่ผ่านมาในอดีตประเทศไทยที่ผ่านมานะครับ ยังไม่มีมาตรฐานการบัญชีโดยเฉพาะ ที่เกี่ยวข้องกับหุ้นทุนซื้อคืน สำหรับบริษัทมหาชนนะ ต่อมาก็ได้มีการกำหนด แนวปฏิบัติทางการบัญชี เป็นแนวทางปฏิบัตินะครับ เป็น by practice ทางบัญชีเกี่ยวกับหุ้นทุนที่ซื้อคืน โดยอ้างอิงมาตรฐานบัญชี เกี่ยวกับเครื่องมือทางการเงินของไทย ที่เรียกว่า TFRS Thai Financial Reporting Standard และของต่างประเทศที่เรียกว่า IFRS International Financial Reporting Standard วิธีการบัญชีสำหรับหุ้นทุนซื้อคืนนี้อยู่บนพื้นฐานคือกิจการไม่ควร ขีดเส้นใต้ว่าไม่ควรจะมีกำไร หรือขาดทุน กำไรบวกขาดทุนลบ ไม่ควรจะมีกำไรจากหุ้นของตัวเอง ถามว่าทำไมก็มุมมองบัญชีไม่ยอมรับเรื่องของอัดยายซื้อ ขนมยาย ไม่ยอมรับเรื่องกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวา แล้วก็ถือว่ามีกำไรหรือขาดทุนนะฮะเพราะท้ายที่สุดเงินยายหรือขนมยายจะมีกำไรขาดทุนได้อย่างไร เพราะทุกอย่างเป็นของยายหมด หุ้นก็เป็นของบริษัททุนก็เป็นของผู้ถือหุ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นในมุมบัญชีเนี่ย ใช้คำว่า กิจการไม่ควรจะมีกำไรหรือขาดทุนจากหุ้นของตัวเองที่จะซื้อมาหรือขายออกไปก็แล้วแต่นะครับ เช่นเดียวกับบริษัทมหาชนนำเงินทุนของตัวเอง มาซื้อหุ้นตัวเอง ไม่ได้ทำมาหาได้จากไหนเลย ก็เอากำไรของตัวเองนี่แหละไปซื้อหุ้นจากผู้ถือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ผลที่ตามมา มันก็เป็นเหมือนในครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ที่อธิบายว่า เงินที่จะมาซื้อหุ้นทุนของตัวเอง จากผู้ถือหุ้น คนอื่นเนี่ยต้องมาจากกำไรเท่านั้นไม่ใช่เงินทุนของเจ้าของซึ่งเป็นของผู้ถือหุ้นอยู่แล้วแต่เงินจากกำไรต้องเป็นเงินส่วนเพิ่มคือเป็น surplus fund ขึ้นไป แนวทางบัญชีมองว่าหุ้นทุนซื้อคืนนี้ไม่เป็นสินทรัพย์ของบริษัท ไม่เป็นสินทรัพย์เพราะฉะนั้นเวลาดูในงบดุลเนี่ยจะไม่อยู่ใน asset จะไม่อยู่ในเรื่อง investment แต่เป็นการลดสิทธิเรียกร้องของผู้ถือหุ้น ลดสิทธิเรียกร้องของผู้ถือหุ้นของบริษัท ที่ขายหุ้นคืนให้แก่บริษัท นั่นหมายความว่าไงถ้ายังมีผู้ถือหุ้นอยู่ก็แสดงว่าผู้ถือหุ้นมีสิทธิเรียกร้องตามกฎหมาย กับบริษัททางบัญชีก็มอง เดินตามกฎหมายว่า ในเมื่อบริษัทซื้อหุ้นคืนจากผู้ถือหุ้นก็เป็นการลดสิทธิเรียกร้องของผู้ถือหุ้นให้ลดลง ดังนั้นแนวทางการบัญชีจะไม่บันทึกกำไรหรือขาดทุนในงบกำไรขาดทุน จะไม่ไปโผล่ในงบกำไรขาดทุนของบริษัทมหาชนในการซื้อหุ้นคืนเพราะไม่ถือว่ามีกำไรหรือขาดทุน แม้ว่าจริงๆแล้วบริษัทจะขายหุ้นคืนกลับไป ในตลาดหลักทรัพย์ซื้อหุ้นตอนที่หุ้นตกหุ้นราคาถูกจากผู้ถือหุ้นนะครับ แล้วก็ไปขายคืนในตอนที่ราคาหุ้นดีต้องไม่ลืมนะก่อนหน้านี้อธิบายไปแล้วนะครับว่าถือหุ้นได้ไม่เกิน3ปีบริษัทมหาชนเวลาทำ Treasury Stock หรือซื้อหุ้นคืนนะครับถือได้เกิน3ปีต้องขายคืนไม่เกิน3ปีต้องขายคืนขายคืนแล้วมีกำไร ก็แสดงว่ามีเงินเพิ่มเข้ามา หรือขาดทุนก็คือเงินลดลงไป ในตัวเงินที่เป็น cash flow จริงๆนะครับแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริง cash flow ก็ตาม แต่จะบันทึกทางบัญชีเพื่อปรับปรุงส่วนของผู้ถือหุ้นโดยตรงในงบดุล ของบริษัทมหาชนเท่านั้นจะไม่ไปเกี่ยวกับงบกำไรขาดทุนอันนี้เป็นเรื่องบัญชี ด้วยเหตุผลทางบัญชีนี้ผู้ถือหุ้นหรือนักลงทุนจะไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงในงบกำไรขาดทุนเลย อย่าตกใจว่าขาดทุนแล้วจะทำให้บริษัทเนี่ยเดือดร้อนหรือกำไรแล้วจะทำให้หุ้นขึ้นไม่ใช่นะครับนะฮะงบกำไรขาดทุน ในกรณีของหุ้นทุนซื้อคืนหรือว่า Treasury Stock จะไม่เกี่ยวข้องกับงบกำไรขาดทุนแต่จะไปเห็นในงบดุล และมี Auditor's Note หรือว่าหมายเหตุของผู้สอบบัญชี ว่า Auditor คือผู้สอบบัญชีได้บันทึกปรับปรุงอย่างไร ในส่วนของผู้ถือหุ้น Shareholders Equity ตามงบดุลของบริษัท นอกจากนั้นกำไรสะสมที่ใช้ซื้อหุ้นคืนต้องกันไว้เป็นเงินสำรอง ต้องกันไว้เป็นเงินสำรองคือย้ายบรรทัดนะครับย้ายบรรทัดจาก RE Retained Earning ก็จะเป็นตัว Accounting Reserve ทาง Auditor ก็จะทำ adjustment อะไรของเขาไปนะครับ การที่การเงินสำรองที่ไปใช้กำไรสะสมซื้อหุ้นคืนนี้จำนวนเท่าไหร่ก็จะเป็นจำนวนเงินที่ทาง Auditor เขาตั้งเป็นสำรองไว้เป็นกรณีต่างหากนะครับ คราวนี้ถามว่า หลังจากนั้นถ้าหุ้นนั้นมันถูกขายออกไปหมดไม่หมดอะไรก็แล้วแต่ Auditor ก็จะปรับปรุงรายการเงินสำรองดังกล่าวออกไปนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องทางบัญชี ย้ำก่อนเป็นเรื่องทางบัญชีไม่ได้มีเรื่องผลประกอบการที่ไปกระทบกับ performance ของบริษัทนะไม่เกี่ยวกับงบกำไรขาดทุนนะครับ ถัดมาเมื่อผ่านเรื่องบัญชีแล้วมาดูเรื่องภาษี ภาระ ภาษี การที่บริษัทมหาชนซื้อหุ้นตัวเองเนี่ย เป็นยังไง จากประเด็นแนวทางการบัญชีเนี่ยเราก็พบว่างบการเงินผมใช้คำว่างบการเงินแล้วกันนะครับนะฮะ ใช้งบดุลงบกำไรขาดทุนเป็นภาษาดั้งเดิมตั้งแต่ทำงานเมื่อ35 ปีที่แล้วนะฮะ เจ้างบการเงินเนี่ย ส่งผลให้ภาระภาษีเนี่ยมัน มีผลที่เกี่ยวข้องกันนะ ก็ต้องอธิบายก่อนงบการเงินเป็นเรื่องของ financial account พอพูดเรื่องทางภาษีเป็นเรื่อง tax accounting tax account นี่เดินตามประมวลรัษฎากร ของไทยเป็นเช่นนั้นนะครับ แล้วเรื่องนี้ tax account มองอย่างไร พอเรามาเข้าใจก่อน ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่บริษัทมหาชนมีหน้าที่ต้องเสียภาษีเนี่ย ไม่ต่างกันเลย กับบริษัทเอกชน มาตรฐานบัญชีบริษัทเอกชนบริษัทมหาชนต่างกัน แต่ถ้าเป็น ภาษีสำหรับบริษัทไม่ว่าจะเป็นมหาชนเอกชนไม่ต่างกันนะครับ ถามว่าแล้วความไม่ต่างกัน คืออะไรกฎหมายภาษีกำหนดให้บริษัทไม่ว่าจะเป็นบริษัทเอกชนบริษัทมหาชนใช้เกณฑ์สิทธิ์คือ accrual basis หรือในทางบัญชีเขาเรียกว่าเกณฑ์คงค้าง เกณฑ์คงค้างเพราะฉะนั้นบัญชีกับภาษีเนี่ยคำว่าเกณฑ์สิทธิ์หรือ accrual basis มาเหมือนกันนะแต่เกณฑ์ทางบัญชี มองเรื่องความแน่นอนเพราะงั้นไอ้เจ้าความแน่นอนเนี่ยมาตรฐานบัญชีที่เป็นมหาชนคือ PAE กับมาตรฐานบัญชีที่เป็นเอกชนคือ NPAE จึงต่างกัน ขณะที่ในทางภาษีเนี่ยไปเชื่อมโยงกับกฎหมาย กฎหมายกับภาษีเนี่ยเขา แยกบริษัทแม่บริษัทลูกเขาแยก เรื่องของนิติบุคคลแต่ทางบัญชีไม่ใช่ทางบัญชีถึงมีเรื่อง consolidation ในมาตรฐานแบบ PAE นะครับ สำหรับกรณีบริษัทซื้อหุ้นคืนนี้กรมสรรพากรเคยตอบข้อหารือ นานละ ตลาดหลักทรัพย์ถามไป ในปี 2548 กรมสรรพากรตอบข้อหารือ ให้แก่ตลาดหลักทรัพย์ในปี 2548 ถึงวันนี้ 2166 ในร่วม 20 ปีแล้ว โดยสรุปได้ใจความสำคัญว่าหากหุ้นทุนซื้อคืนนั้นถูกบันทึกบัญชีเป็นส่วนของทุน กรมสรรพากรท่านใช้คำว่าหากนะ ฮะ ซึ่งก็ต้องเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วบันทึกเป็นส่วนของทุนตามแนวทางปฏิบัติทางบัญชี บัญชีบันทึกหุ้นทุนซื้อคืนเป็นส่วนของทุนของบริษัทมหาชน กรมสรรพากรตอบว่าถือว่าผลประโยชน์ที่ได้จากการขายหุ้นทุนซื้อคืนหุ้นทุนฮะขายซื้อคืนออกไปนะครับ หรือลดทุนเป็นส่วนของทุน ก็ยังอยู่ในส่วนงบดุล ยังอยู่ในส่วนของ ผู้ถือหุ้น shareholders equity ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับ asset ข้างบนไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับงบกำไรขาดทุน กรมสรรพากรยังตอบว่าไม่ถือเป็น รายได้ที่บริษัทต้องเสียภาษีไม่ถือเป็นรายได้ ประเด็นนี้เนี่ยถือว่าเป็นแนวทางปฏิบัติในทางภาษี ที่น่าสนใจกรมสรรพากรมองไปในทิศทางเดียวกันกับแนวทางบัญชี ของบริษัทมหาชนยอมรับว่าหุ้นทุนซื้อคืนนั้นเป็นเรื่องของทุน เป็นเรื่องระหว่างผู้ถือหุ้นที่ขายหุ้นให้กับบริษัท ไม่ใช่รายได้บริษัท และนอกจากนั้นเงินที่เพิ่มขึ้นมาส่วนเพิ่มที่ได้จากการขายหุ้นคืนและมีกำไรในความรู้สึกของเราความเข้าใจของเรา ไม่ใช่รายได้ที่ต้องเสียภาษี ไม่ใช่รายได้ที่ต้องเสียภาษีคือไม่ใช่ taxable income non taxable income ส่วนลดที่หายไปจากการขายหุ้นคืนก็ไม่ใช่รายจ่าย ไม่เกี่ยวข้องกับงบกำไรขาดทุน ขยายความคือไม่ใช่รายได้จากการทำหาได้ และก็ไม่ใช่ รายจ่ายไม่เพิ่มไม่ลด ไม่มีฝั่ง งบกำไรขาดทุนเป็นแต่ส่วนของเจ้าของหรือส่วนผู้ถือหุ้นเท่านั้นที่ ลดสัดส่วนลงไป ดังนั้นบริษัทมหาชนที่ ซื้อหุ้นคืนจากผู้ถือหุ้นเนี่ยภายหลังเวลาขายหุ้นกลับออกไปเนี่ยนะฮะหรือลดทุนก็แล้วแต่จึงไม่มีภาระภาษี จึงไม่มีภาระภาษีในส่วนของภาษีเงินได้นิติบุคคลของบริษัทมหาชนแห่งนั้น จากนี้ลองมาดูครับว่าใครบ้างในอดีตที่ผ่านมา ที่ผมมีการรวบรวมข้อมูลในตลาดหลักทรัพย์ที่ซื้อหุ้นคืนแล้วก็มีการทำโครงการ Treasury Stock นะฮะนับตั้งแต่กฎหมายอนุญาตให้บริษัทมหาชนถือหุ้นตัวเองได้ในปี 2544 จำได้นะครับครั้งก่อนที่ผม วิเคราะห์ให้ฟังในครั้ง บทความครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 เนี่ยก็จะมีกฎกระทรวง สำหรับพรบริษัทมหาชน ออกมาตั้งแต่ปี 2544 พรบบริษัทมหาชนออกมาในปี 2535 2544 มีกฎกระทรวง ก็มีนักวิชาการเก็บข้อมูลไว้ก่อนหน้านั้นนะครับก่อนหน้านั้นนะฮะผมเพิ่งจะมาเก็บข้อมูลในช่วงหลังๆนี้นะครับ เก็บข้อมูลจากปี 2544 ถึง 2552 มีการทำวิจัยไว้ว่ามีจำนวนถึง 60 บริษัท 2544 ถึง 2552 8-9 ปี นะแจ้งตลาดหลักทรัพย์ไว้จากนั้นผมก็เก็บข้อมูลต่อ จนถึงปี 2564 ผ่านไป 20 ปีแล้วเก็บจากไหนเก็บจากข่าวเอลซิดนะฮะเก็บจากข่าวเอลซิด จาก 2552 มาถึง 2564 ที่ผมเก็บข้อมูลไว้เนี่ย ถึงวันนี้มีไม่น้อยกว่า 100 บริษัท ไม่น้อยกว่า 100 บริษัทที่ใช้การบริหารสภาพคล่องทางการเงินในการซื้อหุ้นคืนมีเงินกำไรสะสมเหลือเยอะๆไม่รู้จะทำอะไรลงทุนในตัวเองเลย นะฮะเช่นบริษัทอะไรเอาตัวย่อไปแล้วกันนะครับ KCE ก็ทำพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ JAS MATI มตินะโรบินสันนะฮะ GSR เทียนสุรัตน์นะครับ TPIPL SPC CPF เรารู้จักแล้วCP Food นะครับ MM นี่น่าจะเป็นมัดแมนนะมัดแมนที่ทำร้านโอบังแปง ทำ ดันกินโดนัทแล้วก็เกรย์ฮาวนะครับซัสโก้น้ำมันนะฮะ UChem LH Land and House Financial Group นี่ก็ทำนะซิก้าเนี่ยเพิ่งเข้า ตลาดหลักทรัพย์ไปไม่นานนะมิลคอนเนี่ยน่าจะเป็นเหล็กนะครับ EKH ก็น่าจะเป็นเอกชัยหรือเปล่าโรงพยาบาลนะฮะกันกุลเป็นพลังงานก็ทำนะฮะ Triple I อันนี้โลจิสติก SKR Silic PTT GC GC Global Chemical นะเครือปตท.ก็ทำ Ford เนี่ยนะฮะ Ford iLink LPH Tag โอ้เยอะแยะเลยอันนี้เอาแค่ตัวอย่างเท่านั้น ถึงปัจจุบันก็มีเป็นร้อยนะถึงในปี 2566 ก็มีอีกเป็นร้อยเลยโดยเฉพาะในช่วงที่หุ้นราคาตกขนาดเนี้ยนะครับอันนี้คำถามคือหากท่านสนใจข้อมูลและรายละเอียดการซื้อ หุ้นทุนคืนเนี่ยของบริษัทมหาชน เป็นรายบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ท่านก็สามารถเข้าไปค้นหาได้จากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะครับถ้าไม่ทราบก็ค้นใน Search Engine นะฮะ www.set.or.th ข่าวไปดูไหนไปดู <coughs> ช่องที่เป็น ข่าววันนี้หรือข่าวย้อนหลังก็จะมีย้อนหลังไปดู กี่วันกี่วันนะครับก็เป็นการเอลซิตข่าวให้นักลงทุนและประชาชนทั่วไปทราบนะครับ ตอนนี้ข้อควรระวัง นะตอนท้ายของบทความนี้ ข้อควรระวังสำหรับกรรมการ บริษัทในกรณีที่ท่านจะต้องไปอนุมัติในวาระการประชุมที่มีประเด็นเรื่องของ Treasury Stock บท2บทความ ผมก็ให้เหตุผลละที่มาเหตุผลกรณีบริษัทมหาชนเข้าสู่โครงการซื้อหุ้นทุนคืน มีทั้งจุดเริ่มต้นที่ตัวคณะกรรมการคือ Board of Director ให้ความเห็นชอบในโครงการดังกล่าวแล้วก็มาถึงจุดสิ้นสุด กลับมาที่คณะกรรมการอีกครั้งในเรื่องขายหุ้นคืนหรือว่าจะลดทุนถ้าลดทุนก็เข้าไปสู่ที่ประชุมผู้ถือหุ้นนะใช้การประชุมผู้ถือหุ้นเป็นหลักเลยนะครับทางนี้กรรมการบริษัทมหาชนควรระวังครับควรระมัดระวังในการอนุมัติให้ความเห็นชอบ ผมก็ใส่ checklist เข้าไปให้นะเดี๋ยวจะทำเป็น paper ให้เข้าใจง่ายๆในอนาคตอันใกล้นะครับ Director Checklist ในเรื่องของ Treasury Stock มี 15 รายการ ที่ใช้เป็นเครื่องมือและเป็นตัวช่วย ในการ หารือให้ความเห็นตั้งคำถามในที่ประชุมคณะกรรมการ เพื่อให้ เห็นว่ากรรมการท่านได้มีความระมัดระวังในการอนุมัติในเรื่องนั้นๆนะครับ ประการที่1 checklist นะครับนะฮะ checklist เรื่องของ Treasury Stock อันที่ 1 คือบริษัทให้ใช้กำไรสะสมในการซื้อหุ้นคืน 2 กำไรสะสมต้องมาจากงบเดี่ยวไม่ใช่งบรวมนะครับ 3 บริษัทต้องมีเงินสดเพียงพอในการใช้หนี้เจ้าหนี้อีก 6 เดือนข้างหน้า 4. บริษัทไม่ได้กู้เงินมา เพื่อซื้อหุ้นคืน 5. บริษัทมีเงินสดเพียงพอที่จะจ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นได้ในระหว่าง 3 ปีจากนี้ไปในช่วงโครงการซื้อหุ้นคืนนะครับ 6. หุ้นทุนซื้อคืนไม่นับเป็นองค์ประชุมในการประชุมผู้ถือหุ้น 7 หุ้นทุนซื้อคืนไม่มีสิทธิ์ออกเสียงนะฮะไม่มีสิทธิ์ออกเสียงนะองค์ประชุมไม่นับสิทธิ์ออกเสียงไม่ได้นะ 8 นะฮะหุ้นทุนซื้อคืนไม่มีสิทธิ์รับเงินปันผล ของตัวเองอ่ะอาจยายซื้อขนมยาย 9 นะครับหุ้นบริษัทไม่สามารถซื้อหุ้นคืนเนี่ยแบบ Big Lot ได้คือไปเลือกซื้อเฉพาะกลุ่มบุคคลไม่ได้นะครับ 10 บริษัทไม่สามารถซื้อหุ้นคืนจากบุคคลเกี่ยวโยงกัน RPT ไม่ได้นะ ไปซื้อจากกลุ่มที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ซื้อจากคนที่เป็นRPT ก็มีนิยามของบุคคลที่เกี่ยวข้องกันตามกฎตลาดทุนอยู่นะครับซื้อไม่ได้นะฮะ 11 นะฮะบริษัทจะเพิ่มทุนไม่ได้ระหว่างซื้อหุ้นคืนเพราะกฎหมายห้ามระดมทุนเพิ่มในช่วงนี้ 12 การซื้อหุ้นคืนต้องไม่ทำให้ free float ลดลงก็คือต่ำกว่า 15% หรือ 150 รายอันนี้กฎตามเวลานั้นที่เขียนบทความนะครับ 13 การซื้อหุ้นคืนต้องเป็นช่วงเวลาที่บริษัทไม่ได้อยู่ในช่วง ข้อประกาศข้อมูลสำคัญที่อาจส่งผลต่อราคาหุ้นนะเช่นช่วงอะไรบ้างช่วงประกาศจ่ายเงินปันผลประกาศเผยแพร่ผลประกอบการงบการเงินหรือการถูกเทคโอเวอร์อะไรแบบนี้ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับมีผลต่อราคาหุ้นนะครับ 14 การซื้อหุ้นคืนไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือกำไรขาดทุนทางบัญชีของบริษัทมหาชน 15 การซื้อหุ้นคืนไม่มีผลทางภาษีต่อบริษัทมหาชนโดยสรุป checklist เหล่านี้ เป็นข้อมูลความรู้ที่อยากจะเอามาเผยแพร่และแบ่งปันให้กับกรรมการทั้งหลายท่านลองนึกภาพวันนี้บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่เป็นบริษัทมหาชน มีอยู่ประมาณสัก840 บริษัท 840 บริษัทเนี่ย มีกรรมการที่เป็นกรรมการบริหารผมไม่ทราบเท่าไหร่แต่กรรมการอิสระซึ่งเป็นกรรมการตรวจสอบเนี่ยอย่างน้อยต้องมี3นั่นคูณเข้าไป3คูณเข้าไปกับ8แล้วก็ 2,000 3,000 คนเข้าไปแล้วแล้วกรรมการอิสระเนี่ยท่านก็ไม่ได้รู้เรื่องกิจการภายในของเขาเหมือนกรรมการบริหาร ดังนั้นการมี checklist 15 รายการที่จะตั้งคำถามหรือ ถามให้ความเห็นให้คำปรึกษาอะไรในการประชุม คณะกรรมการบริษัทเรื่อง Treasury Stock หุ้นทุนซื้อคืนกรรมการก็น่าจะได้ประโยชน์โดยสรุปนะครับ การซื้อหุ้นทุนคืนของบริษัทมหาชนดูเหมือนจะขัดต่อความเข้าใจคนทั่วไปว่า บริษัทถือหุ้นตัวเองได้อย่างไร ถือได้ ไม่ใช่บริษัทเอกชนเป็นบริษัทมหาชนต่างกันกฎหมายต่างกัน แนวทางปฏิบัติก็จะต่างกันบัญชีก็ต่างกันนะครับ เมื่อเราเข้าใจกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เข้าใจกฎหมายนะ legal compliance เราเข้าใจหลักการบัญชี accounting treatment เราเข้าใจหลักเกณฑ์ภาษี tax rule and regulation เกี่ยวกับบริษัทซื้อหุ้นทุนคืนแล้ว ในที่สุดกรรมการบริษัทก็ควรจะคิดและมองนอกกรอบเดิม ที่รอบตัวลึกกว่าความเข้าใจเดิมๆที่เคยเข้าใจว่า บริษัทถือหุ้นตัวเองไม่ได้กฎหมายยอมนะฮะแล้วกฎหมายออกมาตั้งแต่ 2544 วันนี้ 22 ปีแล้วนะครับ ความเข้าใจเรื่องทุนจริงๆแล้วมันมี 3 มิตินะครับเวลาเราเข้าใจเนี่ยเราก็จะ ตั้งคำถามได้ถูกแล้วก็ให้ความเห็นตั้งคำถามในที่ประชุมและเป็นประโยชน์กับบริษัทนะครับ ในบทความต่อๆไปก็จะยังอยู่ในเรื่องของหุ้นอยู่ในเรื่องของทุนนะครับก็จะมีเรื่องของหุ้นปันผล Stock Dividend เงินปันผลไม่ใช่เพียงแค่เงินเท่านั้นออกเป็นหุ้นก็ได้นะครับโปรดติดตาม One Law Talk ในบทความต่อๆไปขอบคุณครับ